มาดูเรื่องสวยๆ งามๆ แล้วก็ดีต่อการท่องเที่ยวกันหน่อยนะคะ แล้วปักหมุดรอไว้ถึงปีหน้าได้เลย ททท.ปิดม่านมหาปรากฏการณ์ส่องประกายริมสองฝั่งเจ้าพระยา วิจิตรเจ้าพระยา สองพันยี่สิบห้า ที่จัดขึ้นเป็นปีที่ สี่ แล้วนะคะ แล้วก็เตรียมยกระดับการจัดงานให้มีความยิ่งใหญ่สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นในปีหน้า คุณอรรถกรศิริลัทธยากรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา พร้อมด้วยผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และคณะผู้บริหาร ร่วมชมงานวิจิตรเจ้าพระยา สองพันยี่สิบห้า คืนสุดท้าย ยี่สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมา ปิดม่านมหาปรากฏการณ์ส่องประกายริมสองฝั่งเจ้าพระยาอย่างสวยงาม วิจิตรเจ้าพระยา สองพันยี่สิบห้า จัดขึ้นเป็นระยะเวลา สี่สิบห้า วันนะคะ ตั้งแต่วันที่ เก้า พฤศจิกายนถึง ยี่สิบสาม ธันวาคม นำเสนอความสวยงามวิจิตรการตาของแม่น้ำเจ้าพระยา และสถานที่สำคัญ สิบห้า จุดตลอดริมสองฝั่งเจ้าพระยา ด้วยการผสานนวัตกรรมเทคโนโลยีของการแสดงแสงสีเข้ากับการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ที่เป็นจุดแข็งของไทย ถือเป็นบิ๊กอีเวนต์สำคัญ ที่เติมเต็มบรรยากาศการท่องเที่ยวไทยในช่วงปลายปี โดยตลอดช่วงระยะเวลาการจัดงานนะคะ ก็มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติร่วมชมงานกว่า หนึ่งล้านเจ็ดแสนคน คาดว่าจะสร้างกระแสเงินหมุนเวียนทางเศรษฐกิจได้รวมกว่า ห้าพันห้าร้อย ล้านบาทค่ะ
ตลอดระยะเวลา สี่สิบห้า คืนที่ผ่านมาเนี่ยมีพี่น้องประชาชนที่ให้ความสนใจแล้วก็เข้าร่วมรับชมนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวโดรนไม่ว่าจะเป็นแสงสีเสียงนะครับที่เราจัดอยู่ทั้งหมด สิบห้า จุดด้วยกัน สองริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาตลอดจนค่ำคืนนี้อย่างที่พี่ๆสื่อมวลชนก็เห็นเราก็มีพลุที่จะจัดมาเฉลิมฉลองในการส่งท้ายปีเก่าแล้วก็เตรียมต้อนรับปีใหม่เนี่ยเราเชื่อว่าจะมีพี่น้องประชาชนเนี่ยได้เห็นงานของเราไม่ต่ำกว่า หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคนนะครับซึ่งถ้าเทียบเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจเชื่อว่าไม่ต่ำกว่า ห้าจุดห้า ถึง หกพัน ล้านบาทก็หวังว่าปีหน้าเราจะได้รับการสนับสนุนจากพี่ๆสื่อมวลชนแบบนี้นะครับแล้วก็เชื่อว่าปีหน้าจะทำให้ดีกว่านี้ครับ
ททท.พร้อมต่อยอดแม่น้ำเจ้าพระยาให้เป็นแลนด์มาร์คการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและอีเวนต์ระดับโลกอย่างยั่งยืนนะคะ แล้วก็เตรียมยกระดับการจัดงานให้มีความยิ่งใหญ่และสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น โดยในปีหน้าเนี่ยคาดว่าจะจัดงานวิจิตรเจ้าพระยา สองพันยี่สิบหก ช่วงวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนถึง สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ผู้ที่สนใจก็สามารถติดตามภาพบรรยากาศวิจิตรเจ้าพระยาของปีนี้เพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage วิจิตรเจ้าพระยา สองพันยี่สิบห้า ค่ะ
ครับ